ปกติแล้วนะครับถ้าเราพูดถึงอุปกรณ์ gaming บนคอมพิวเตอร์ หลายคนก็อาจจะนึกถึงเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดเป็นอย่างแรกๆ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเล่นเกมได้อย่างสนุกสนาน แล้วก็มีความสุขไปกับเกมของเรา แต่ก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เราจะมองข้ามไปไม่ได้เลย นั่นก็คือเก้าอี้ gaming ครับ ที่ถูกออกแบบมาสำหรับเกมเมอร์อย่างเราโดยเฉพาะ วันนี้เรามี Secret Lab Titan Evo 2022 เก้าอี้ gaming ที่มีดีทั้งฟังก์ชันและก็การออกแบบ แต่เก้าอี้ตัวนี้จะมีอะไรอย่างอื่นให้เราเจาะลึกกันบ้าง ไปดูกันครับ ก่อนอื่นเรามาดูตัวสเปคกันก่อน เจ้า Secret Lab Titan Evo 2022 ตัวนี้มีให้เลือกด้วยกัน 3 ไซส์ด้วยกัน ได้แก่ Small Regular และ XL แต่วันนี้นะครับที่เราได้ของมารีวิวเนี่ยจะเป็นขนาด Regular นะครับ สีของตัวเก้าอี้นะครับจะเป็นสีดำ หรือว่าสีที่ทาง Secret Lab นะครับเขาเรียกกันว่าสี Stealth สเปคส่วนใหญ่จะเหมือนกัน แต่เราขออ้างอิงจากสเปคในไซส์ Regular ละกัน ตัวเก้าอี้นะครับรองรับความสูงของคนนั่งที่อยู่ในช่วง 170-189 เซนติเมตร รองรับน้ำหนักได้สูงสุดที่ 130 กิโลกรัม ตัวโครงของเก้าอี้ทำมาจากเหล็กคุณภาพ ปรับเอนได้ 165 องศา มีหมอนที่ใช้แม่เหล็กในการเกาะบนตัวเบาะ และก็มีเทคโนโลยี 4-way L Adapt Lumbar Support ที่ช่วยให้เราไม่เมื่อยแล้วก็ปวดหลังเวลานั่งอยู่นานๆครับ สำหรับเก้าอี้ Secret Lab Titan Evo 2022 ตัวนี้นะครับทำออกมาเพื่อเกมเมอร์จริงๆ ตั้งแต่การประกอบร่างตัวเก้าอี้ที่ง่ายและก็สะดวกสุดๆ เพราะว่าส่วนใหญ่นะครับจะเป็นการจับชิ้นนั้นไปใส่ชิ้นนี้ โดยไม่ต้องพึ่งเครื่องมือช่างเลย แต่ก็มีบางจุดนะครับที่ต้องใช้ประแจหกเหลี่ยมในการขันน็อตตามจุดต่างๆ เพื่อให้มันแน่นแล้วก็แข็งแรงขึ้น ซึ่งทาง Secret Lab นะครับเขาก็แถมตัวประแจมาให้ด้วย ไม่ต้องห่วงเรื่องเครื่องมือช่างเลย ประกอบเสร็จแล้วลองมานั่งดูจริง ๆ กันดูบ้างนะครับ หลังจากการทดสอบนั่งบน Secret Lab รุ่นนี้เนี่ยเราจะรู้สึกสบายไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะรองก้นที่ใช้โฟมหล่อเย็นสุดพิเศษ ที่ให้สัมผัสไม่นุ่มแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไป หรือว่าพนักพิงนะครับที่ทำมาพอดีกับการนั่งมากๆ แล้วก็สัมผัสได้เลยว่าไม่มีส่วนไหนที่โยกเยก แล้วก็มีเสียงเอียดอาดจากเก้าอี้ตัวนี้เลย เพราะว่าการประกอบและก็วัสดุที่มีโครงสร้างเหล็ก ที่เรียกได้ว่าแข็งแรงทนทานแน่นอนครับ มากันที่ส่วนของพนักพิงนะครับ ตรงนี้จะมีสัมผัสเป็นหนังเทียม ซึ่งเป็นเทคโนโลยี Neo Hybrid Leatherette ตรงพนักพิงเนี่ยจะมีสัมผัสเป็นหนังเทียม ให้ความรู้สึกลื่นมือนิดหน่อย แต่ได้การออกแบบที่ปรับให้เข้ากับการนั่งที่ถูกวิธี พนักพิงก็จะรับกับหลังของเราได้เป็นอย่างดี จนบางครั้งนะครับเราก็สงสัยว่าทำไมนั่งไปนานๆ แล้วก็ถึงไม่เมื่อยตัวแล้วก็หลังเลย ที่เป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่าเก้าอี้รุ่นนี้เนี่ยทาง Secret Lab เขาใส่เทคโนโลยีที่เรียกว่า 4-way L Adapt Lumbar Support ที่จะช่วยรักษาท่านั่งและก็สุขภาพหลังของเรา ให้ไม่มีอาการปวดหลังเวลานั่งนานๆ ตัว Lumbar Support ตัวนี้นะครับจะอยู่ใต้พนักพิง ซึ่งเรานะครับสามารถปรับให้ Lumbar Support ดันหลังของเรามากขึ้น หรือความสูงของตำแหน่งจะให้ดันหลังก็ทำได้เช่นกัน นอกจากที่จะช่วยให้สุขภาพแผ่นหลังของเราดีแล้วเนี่ยยังช่วยให้ท่านั่งของเราถูกต้องตามหลัก ergonomic อีกด้วย นั่งเล่นเกมนานๆ เป็นหลายชั่วโมง ไม่มีปวดหลังแน่นอน ในการปรับแต่งความสูงต่างๆบนเก้าอี้ตัวนี้นะครับก็ถือว่าทำได้หลากหลายเลย เราสามารถปรับพนักพิงได้มากถึง 165 องศา หรือว่าปลดล็อกตัวเก้าอี้ให้เอนได้ทั้งเบาะก็ทำได้ นอกจากนั้นนะครับเรายังปรับที่วางแขนทั้งสองข้าง ไม่ว่าจะเป็นความสูง หรือก็ตำแหน่งของเบาะที่รองแขนที่ทำได้ทั้งไปหน้าถอยหลัง แล้วก็แนบตัวเรามากขึ้น ก็ทำได้อีกเช่นกันนะครับ ใครอยากนั่งกว้างๆก็ปรับได้ ใครอยากนั่งแคบๆก็ปรับได้เช่นกัน จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Secret Lab รุ่นนี้นะครับก็คือตัวหมอนรองหัวที่ Secret Lab เขาให้มาด้วย ปกติแล้วเก้าอี้ gaming ที่เราเห็นกันทั่วไปนะครับจะให้หมอนที่มีผ้ายางยืดอยู่ด้านหลัง เพื่อใช้ในการสวมเข้ากับส่วนหัวของเก้าอี้ แต่ทาง Secret Lab นะครับรุ่นนี้เนี่ยเขาได้ให้หมอนที่ใช้แม่เหล็กในการยึดติดกับเก้าอี้แทนการใช้ผ้ายางยืดทำให้ภาพรวมของเก้าอี้นะครับดูดีขึ้นอย่างมาก ใช้ไปนานๆก็ไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะย้วยครับ โดยรวมแล้วนะครับเก้าอี้ Secret Lab Titan Evo 2022 ตัวนี้ ถือว่าตอบโจทย์ทุกท่าการนั่งของเราเลย ไม่ว่าจะนั่งตัวตรงเพื่อทำงานหรือเล่นเกม หรือจะเอนเบาะลงไปพักผ่อนตอนหลังเลิกงานก็ผ่อนคลายไปอีกแบบ แต่ก็มีสิ่งที่เราอยากแนะนำให้คนที่กำลังมองและก็สนใจเก้าอี้ตัวนี้อยู่ นั่นก็คือเรื่องของไซส์ครับ แนะนำว่าให้เลือกไซส์เก้าอี้ที่เหมาะกับความสูงของเรา เพราะว่าถ้าเราเลือกเก้าอี้ที่เล็กเกินไป จะทำให้การนั่งของเรานะครับไม่สบายตัว นั่งไปนานๆอาจจะปวดหลังได้ หรือถ้าเลือกเก้าอี้ที่ใหญ่เกินไป อาจจะทำให้การนั่งแต่ละครั้งนะครับไม่ค่อยสะดวก เช่น อาจจะต้องนั่งริมเบาะเพื่อเล่นเกมคอมพิวเตอร์ หรือต้องถอยไปให้หลังติดเบาะเพื่อผ่อนคลาย ดังนั้นนะครับก่อนซื้อเลือกไซส์ที่เหมาะสมกับตัวเราให้มากที่สุดนะครับ และสำหรับใครที่กำลังสนใจเก้าอี้ Secret Lab Titan Evo 2022 ตัวนี้ก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อ หรือดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เว็บไซต์ของ Secret Lab ได้เลยครับ